หายหน้าหายตาไปนานเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เกมวันนี้เป็นไงเสมอ1-1ถูกป่ะฮะ
ก็เป็นเกมที่ดีทั้งสองทีมสปิริตการเล่นเด็กก็ ยังประสบการณ์ในเรื่องของเกมต้องพัฒนาอีกมากครับ ก็ถือว่าได้แต้มจาก โค้ชเสกมาก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่จะก้าวต่อไปในเกมต่อไปครับ
โค้ชกินมาอยู่นอร์ทเทิร์นตากเลยใช่ไหมดูแลเด็กที่แคมป์เลยใช่ไหม
ครับผม
อยู่นอร์ทเทิร์นตากครับในมหาลัยเลยเหรอ
ครับผม
โอ้
โควิดกันนะ
เกมหน้าครับของนอร์ทเทิร์นตากเป็นไงบ้าง
ก็ไปเยือนไอ้เชียงรายล้านนาก็เราต้องเดินทางไปไกลก็ต้องเตรียมตัว ต้องมีแต้มกลับมาล่ะครับ เพราะว่าสถานการณ์ของเรายังไม่ดีขึ้น
ครับ
อืม
ครับ
ก็ จะไปปรับปรุงเรื่องศักยภาพของผู้เล่น ครับผม
ครับ
ครับ
โอเคประมาณนี้ครับโค้ชขอบคุณ
ครับ
ครับ
ขอบคุณ
มากครับ
ครับครับ
มากครับโค้ชจิตครับ